สวัสดีครับ พบกับผมบูมนะครับ กับช่องภาษางู ก็ตอนนี้นะครับก็จะเป็นไดอารี่นะครับของตารางซ้อม week ที่ 1 นะครับ ก็ณตอนนี้นะครับเราก็ทำการซ้อมมาแล้วสัปดาห์กว่าๆเนาะโดยที่จบไปแล้วนะครับสำหรับสัปดาห์ที่ 1 นะครับ ก็ทำได้ตามแผนนะครับ ก็รอบนี้นะครับมีการปรับตารางใส่ตัวย่อนะครับ เพื่อให้มันง่ายขึ้นนะครับ ก็เป็นตัวย่อก็เป็นอันเดียวกับอันที่แล้วนะครับ ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับ อาจจะมีการปรับเวลาเล็กน้อยนะครับ ก็ week ที่1นะครับที่เริ่มต้นตารางซ้อมวิ่งมาราธอนนะครับ ก็ในช่วงประมาณ 7-14 สัปดาห์แรกเนี่ย ผมก็วางไว้ว่าเป็นการปรับ base endurance นะครับ เพราะว่าผมเนี่ยก็ไปทดสอบวิ่ง 5 กิโลเมตรมานะครับ ก็ใช้เวลา 32 นาที 45 วินะครับ หรือคิดเป็น V dot ที่ 27.9 นะครับ ผมก็เอาเนี้ยใส่ใน calculator นะครับ เพื่อให้ได้โซนซ้อมต่างๆนะครับ ว่า Easy Run ควรจะวิ่งเท่าไหร่นะครับ Recovery เป็นเท่าไหร่ Marathon Pace Tempo หรือว่า Interval เป็นเท่าไหร่นะครับ ก็ V dot ที่ test ครั้งแรกนะครับ ที่สัปดาห์ที่ 0 ก็ได้ 27.9 นะครับ เพื่อแข่งมาราธอนนะครับ ให้จบนะครับ เป้าหมายก็คือต้องจบ sub 5 นะครับ ก็คือจบมาราธอนภายใน 5 ชั่วโมงนะครับ มีระยะเวลาซ้อมทั้งหมด 12 เดือนนะครับ เราก็ควรจะได้ V dot นะครับ ก็ขั้นต่ำสุดเลยก็ควรจะมี V dot นะครับ เป็น 29.3 นะครับ ก็คือต้องเพิ่มขึ้นอีกประมาณ 2 หน่วยนะครับ แต่ถ้าให้ชัวร์เนี่ยก็จะต้อง V dot ขึ้นไปถึง 30 นะครับ ให้ดีเลยก็คือ 32 นะครับ ถ้า V dot ได้ 32 เนี่ย ก็มีโอกาสจบมาราธอนแน่นอนนะครับ อ่ะตัวย่อนะครับก็คือ IN นะครับ ผมย่อมาจาก Incline Running นะครับทางขวานะครับ ก็จะวิ่งที่ความเร็วนะครับ 8.5 นะครับ เรียกว่า pace แล้วกันเนาะ อันนี้เป็น pace นะครับ 8.5 ถึง 12 นะครับ Incline Running ก็จะใช้ pace 8.5 ถึง 12 นะครับ ตัว E เนี่ยวันอังคารเนี่ยก็เริ่มต้นด้วย Easy Run นะครับ Easy Run เนี่ยก็จะวิ่งที่ pace ต่ำกว่า 8 โดยประมาณนะครับ ตามที่คำนวณได้จาก V dot แต่ไม่เร็วกว่า 7.20 นะครับ ต่อด้วย Recovery Run ก็คือวิ่ง Recovery นะครับ ที่ pace 9ถึง12 นะครับ ก็ week แรกเนี่ยก็จะทำ Easy Run อย่างเดียวนะครับ ไม่ทำอย่างอื่นนะครับ เป็นการดูว่าร่างกาย Recovery ทันไหมนะครับ ก็ในวันศุกร์ที่เป็นวัน rest เนี่ยผมก็วิ่ง Recovery นะครับ ก็คือวิ่งค่อนข้างเบานะครับ ที่ pace 9ถึง12 ก็หัวใจอยู่โซน 2 ประมาณนี้ไม่เกินโซน 2 ตลอด 100% กับโซน 1 เนาะโซน 2 96%แล้วก็โซนที่เหลือเป็นโซน 1 นะครับ ก็ 35 นาที แล้ววันเสาร์ก็ลอง long run ดูนะครับ ก็ long run ของผมเนี่ย ผมก็จะเซตเป็นวิ่งที่ pace easy ก่อนนะครับ แล้วก็อีก 25 นาทีที่เหลือนะครับ ก็จะวิ่งวิ่งด้วย pace ที่เร็วกว่า Easy นิดนึงนะครับ แต่ไม่เกินตัว marathon pace นะครับ ซึ่ง marathon pace ของผมเนี่ยก็คือ 7.16 นะครับ ผมก็จะวิ่งประมาณ 7.3 7.2 7.4 นะครับ ในครึ่งหลัง ก็ตารางซ้อมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ส่วนวันอาทิตย์เนี่ยก็คือเป็น cross training นะครับ จะไปเล่น weight หรือว่าปั่นจักรยานใน จิมนะครับ ก็ได้นะ พอจบ week ที่ 1 แล้วนะครับ ผมก็มา week ที่ 2 นะครับ ก็วันแรกเนี่ยผมไปฟิตเนสเนาะไป incline running อย่างเดียว 20 นาที แล้วก็ยก weight นิดหน่อย รู้สึกว่ามันไม่ต่อเนื่องผมก็เลยเปลี่ยนนิดนึงนะครับ ก็เป็น incline running 25 นาทีนะครับ ก็คือจะเพิ่มขึ้นให้เป็น 25 นาที incline running เนี่ยจะไม่เกิน 25 นาทีนะครับ เหมือนเป็น weight กล้ามเนื้อ นะครับ การวิ่งชันเนี่ยเพิ่มความอึดแล้วก็เหมือนเป็นการ weight กล้ามเนื้อสำหรับการวิ่งด้วยนะครับ แล้วที่เหลือก็วิ่งด้วย recovery นะครับ แล้วก็วันอังคารเนี่ยก็ปรับนะครับ easy run เป็น 50 นะครับ recovery 20 ก็คือจะเพิ่มขึ้นทีละ 10 นะครับ ให้ easy run ไปตันอยู่ที่แถวแถว 60 นาทีถึง 65 นาทีนะครับ ไม่เกินนี้ แล้วก็ปิดด้วย recovery พฤหัสเนี้ยเนี่ยก็ตามแผนนะครับ ก็จะเป็น tempo run นะครับ ก็ผมจะเอา tempo มาใส่ ตั้งแต่ตรงนี้เราดูว่าร่างกายตอบสนองดีไหมนะครับ recovery ทันไหมนะครับ เพราะว่าวันศุกร์เนี่ยตามตารางเนี่ย ก็จะเป็นการพักนะครับ หรือว่าอาจจะไปวิ่ง recovery run ช้าๆนะครับ แล้ววันเสาร์เนี่ยตรงนี้เนี่ยก็จะเป็น long run นะครับ เพิ่มเวลาจาก 50 เป็น 60 นะครับ ก็แผนเหมือนเดิมนะครับ ก็วิ่ง easy ในครึ่งแรกนะครับ แล้ว 25 นาทีสุดท้ายอ่ะ วิ่งให้เร็วขึ้นนะครับ แต่ไม่เร็วกว่า marathon pace นะครับ ส่วนวันอาทิตย์เนี่ยก็จะเป็น cross training นี่คือสิ่งที่จะวางแผนอาทิตย์ที่ 2 นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็มาถึงวันพุธแล้วนะครับ ก็เราก็ทำการบันทึกนะครับ ว่าเราทำอะไรลงไปบ้างนะครับ ก็เพิ่มคอลัมน์ว่าเราวิ่ง pace เฉลี่ยเท่าไหร่ เป็น average overall นะครับ ไม่สนใจว่าเราวิ่งยังไงนะครับ แล้วก็ลอง estimate v dot มานะครับ ซึ่ง v dot ที่น่าเอามาดูนะครับ ก็คือ long run นะครับ ตรงนี้นะครับ ซึ่งเราได้ v dot 23.4 นะครับ ก็คือถ้าเราไปวิ่ง เนี่ย เราได้ v dot 23.4 เราก็ไม่จบ 5 ชั่วโมงแน่นอนเนาะ จบ 6 ชั่วโมงครึ่งแน่นอนเนาะ เราก็จะซ้อม จนกว่าเราวิ่ง long run นะครับ ได้ใกล้เคียงกับ V dot เป้าหมายเรานะครับ ก็ปรับ base ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ใน week แรกเนี่ย เราก็จะซ้อมเป็น easy อย่างเดียวนะครับ แล้วก็ week เนี้ย week ที่2เนี่ยตามแผนก็คือวันพฤหัสเนี่ยเราจะมีการซ้อม tempo 20 นาที แล้วก็ดู feedback ของร่างกายก่อนนะ ว่ากลับมาดีไหม Recovery ทันก่อน long run วันเสาร์ไหมนะครับ ถ้าทันเราก็จะเพิ่มตาราง tempo ไปในทุกๆอาทิตย์นะครับสำหรับช่วง 7 สัปดาห์แรกนะครับ จนในที่สุดนะครับ 3 4 5 6 7 นะครับ เราจะมา เรียกว่าวัด V dot อีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อปรับความเร็ว pace การซ้อมในสัปดาห์ที่ 7 นะครับ ก็วันที่เราจะ test V dot เนี่ย เราจะตัด tempo ออกนะครับ ถ้ามันตรงนะครับ ก็เหลือ Easy Run ซึ่งจาก 65 นาทีข้างบน เหลือ 45 ลดเหมือนเราทำ taper ซ้อมให้ร่างกายรู้จัก taper นะครับ แล้วก็วิ่งแต่ Easy แล้วเราก็มาจัดเต็มวันเสาร์นะครับ เป็นคล้ายๆ tempo หนักกว่า tempo อีก เอาให้สุดนะครับ ใน week ที่ 7 นะครับ ก็อันนี้ก็คือรายละเอียดนะครับ ทีนี้เรื่องที่น่าสนใจเกี่ยวกับ heart rate นะครับ อันนี้ก็คือผลการซ้อมที่ week ที่0เนาะก็มาดูที่โซนหัวใจผมด้านล่างนะครับเนี่ยครับวันที่ผมวิ่ง 5K ที่ได้ V dot ที่ 27 กว่าๆเนี่ย ก็จะเห็นได้ว่าหัวใจเนี่ยอยู่ที่โซน 4 กับโซน 5 นะครับ ก็พอดีสังเกตแบบละเอียดเนี่ย จะเห็นว่าหัวใจผมเนี่ยอยู่ที่โซน 5 นานถึงเกือบ 15 นาทีนะ ซึ่งดังนั้นเนี่ย เอาจริงๆเนี่ย ผมอาจจะเป็นคนประเภทที่หัวใจเต้นเร็วกว่าสูตรทั่วไปที่คำนวณจาก 220 ลบอายุนะครับ ซึ่งเอาจริงๆนะครับ ที่หัวใจประมาณ 175 ผมก็ยังไม่ค่อยเหนื่อยนะครับ ให้มาดูกราฟ heart rate ตรงนี้แล้วกันนะครับ เนี่ย คือผมเลี้ยงที่หัวใจเกิน 175 ไปได้จนถึง 180 เลยนะครับ คือผมว่าโซน 4 ของผมเนี่ย น่าจะไปถึง 178 ถึง 180 เลยแล้วโซน 5 เลย 180 นะ ก็ดังนั้นเนี่ยครับ เดี๋ยวเราจะพยายามซ้อม tempo นะครับ แล้วก็จับ feeling ดูนะครับว่าโซน tempo เราคือเท่าไหร่นะครับ ที่จริงในกาอย่าง Garmin เนี่ยมันก็จะมีการ adjust heart rate ให้เรานะ ซึ่งเป็นปรับขึ้นตลอดตั้งแต่ผมซ้อมมาครับ ตอนแรก max heart rate เนี่ยมัน auto ไว้ที่สูตร 220 ลบอายุนะ ก็เซตผมไว้ มันในนาฬิกามันโชว์ 180 นะ ตอนนี้ขยับขึ้นมานะครับ จนไม่กี่วันล่าสุดมันขยับขึ้นไปถึง 201 แล้ว ผมว่ามันยังขยับขึ้นอีก ก็คือโซน 5 ของผมเนี่ย ไม่ควรจะใช่ 175 นะครับ ผมว่ามันจะต้องประมาณ 180 80 นิดๆนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นแบบนี้จริงอ่ะ มันเป็นไปไม่ได้นะครับ ที่ผมสามารถวิ่งโซน 5 ได้ 15 นาทีต่อเนื่องนะครับ ยาวๆนะครับ เนี่ยดูกราฟอีกรอบนะ เนี่ย นี่คือ 175 ยาวๆเลยนะครับ เห็นไหมครับ นี่ก็ยาว ผมว่า ที่เหนื่อยจริงคือตรงนี้นะ ผมว่าโซน 5 ของผมคือ 180 นะ อ่ะ ก็มาโน้ตไดอารี่ไว้ก่อนเนาะ ก็ตอนนี้ก็มาโน้ตไดอารี่ของสัปดาห์ที่ 1 ไว้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็อาจจะมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับ สัปดาห์ที่ 2 3 4 5 เพื่อเป็นไดอารี่ของผมนะครับ ว่าซ้อมแล้วผลเป็นยังไง ตรงนี้ก็ปิดไว้ก่อนเนาะ เพราะว่าตารางเนี่ยเรา draft ไว้แล้วนะครับ ที่ท่านเห็นคือมัน draft เนาะ แต่เราจะปรับเปลี่ยนนะครับ ตาม condition ร่างกาย ตามการพักผ่อนตาม Recovery นะครับ แต่เราก็พยายามคงตามตารางนี้ให้ได้มากที่สุดนะครับ ซึ่งในวันจันทร์เนี่ย ถ้าผมหมดสมาชิกฟิตเนสแล้วเนี่ย ผมอาจจะเปลี่ยนเป็น Easy Run ก็ได้นะครับ ที่วันจันทร์อังคารนะครับ แล้วก็ Incline Running อาจจะตัดทิ้ง หรือว่าจะใช้ลู่วิ่งที่ห้องนะครับ มา Easy ตอนเช้าก่อน แล้วค่อยมา Incline Running ตอนเที่ยง ตอนไปกินข้าวเที่ยงนะครับ ก็ตอนนี้ผมบูมลาไปก่อน สวัสดีครับ